สื่อที่ใช้สอนเรื่องการลบนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องใช้สื่อแสดงความหมายของการลบก่อนนะครับ สื่อตัวนี้ใช้สอนความหมายการลบนะครับ ถ้าดูตามภาพนี้เราจะพบว่ามีรถอยู่ห้าคันนะครับ ปรากฏว่ารถ ค่อยๆออกไปแล้วหนึ่งคันนะครับอ้าวออกไปอีกแล้วหนึ่งคัน เด็กเห็นภาพอย่างนี้เด็กจะต้องแปลได้ว่าห้า เอาออกสองนะครับห้าเอาออกสอง เมื่อห้าถูกเอาออกไปสองปั๊บเราก็จะรู้ว่าจำนวนที่เหลือคือหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นจากภาพนี้จะ สื่อเป็นคำพูดว่าห้าเอาออกสองเหลือสามซึ่งสามารถเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่าห้าลบสองเท่ากับสาม นะครับ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ภาพนี้ จำนวนมีอยู่สี่นะครับ สี่ปรากฏว่าอ้าว มีลิงสี่ตัวออกไปแล้วเดินออกไปแล้วสามตัวนะครับ ภาพในลักษณะนี้เด็กจะต้องแปลได้ว่าสี่เอาออกไปสามเหลือหนึ่งนะครับประโยคสัญลักษณ์เขียนในรูปการลบว่าสี่ลบสามเท่ากับหนึ่งนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วในการสอนเรื่องความหมายเด็กเห็นภาพลักษณะนี้ เด็กต้องสามารถแปลภาพ ออกมาให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ให้ได้ครับการหาผลลบเลขหนึ่งหลักนะครับ ในกรณีเช่นเจ็ด ลบสอง เท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ มีอยู่เจ็ดนะครับเอาออกสองเหลือเท่าไหร่ก็เอาออกไปนะครับหนึ่ง สอง เราก็จะเห็นเลยว่า เลขห้าปรากฏอยู่หรือเราจะนับจำนวนที่เหลือก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ตอบเท่ากับห้าอย่างนี้ออกมานะครับเราก็สามารถบิดไปตามโจทย์ที่เราต้องการได้ครับ ต่อไปก็เป็นการหาผลลบนะครับการหาผลลบจะมีสองแบบคือวิธีวิธีธรรมชาติกับวิธีลัดนะครับ เช่นแปดลบสามเท่ากับเท่าไหร่ นี่วิธีธรรมชาตินะครับ มีอยู่แปด เอาออกสามก็หยิบออกมานะครับหนึ่ง สอง สาม นับจำนวนที่เหลือว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ โดยการนับใหม่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้แก่ห้า นะครับวิธีธรรมชาติเป็นการหาคำตอบ จากการนับจำนวนที่เหลือใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้หาคำตอบโดยวิธีลัดนะครับแปดลบสามเท่ากับเท่าไหร่ นะครับแปดลบสองลบสามเท่ากับเท่าไหร่มีอยู่แปดเอาออกสามจะเหลือเท่าไหร่ วิธีลัดก็ใช้วิธีอย่างนี้นะครับ ให้นับต่อจากสามไปถึงแปด นะครับ แปดออกสามนะครับ หนึ่ นึ่ง สอง สาม แปดออกสามเหลือเท่าไหร่ให้นับต่อจากสามไปถึงแปด สามละสี่ห้าหกเจ็ดแปด เพราะฉะนั้นคำตอบที่เหลือจากการเอาออกก็คือห้าพิสูจน์ดูว่าจริงไหมนะครับก็เปิดดู ลองนับดูซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่จริงนะครับ จะเห็นว่าการหาคำตอบโดยวิธี ลัด กับวิธีธรรมชาติต่างกันวิธีธรรมชาติคือนับจำนวนที่เหลือจากการเอาออก ส่วนวิธีลัดคือนับต่อจากตัวลบไปหาตัวตั้งนะครับ การลบแบบมีขอยืมนะครับ ในกรณีตัวอย่างเช่น จำนวนสี่สิบสองเอาออกสิบแปด สี่สิบสอง สี่สิบกับอีกสองนะครับเอาออกสิบแปด มีอยู่สอง นะครับไม่สามารถจะออกแปดได้ สองต้องไปยืมในหลักสิบมาหนึ่งสิบนะครับ สองไปยืมหลักสิบมาหนึ่งสิบจากสี่สิบก็ต้องเมื่อยืมมาหนึ่งสิบปั๊บจากสี่สิบก็จะเหลือแค่สามสิบนะครับ ส่วนยืมมาหนึ่งสิบปั๊บก็กลายเป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นสิบสองเอาออกแปดนักเรียนเคยเรียนมาแล้วสิบสองเอาออกแปดก็เหลือสี่นะครับเนี่ยนะเอาออกแปดก็เหลือสี่ตรงนี้ก็จะเหลือสี่ สามสิบออกซะหนึ่งสิบ สามสิบออกหนึ่งสิบก็จะเหลือยี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะเหลือเท่ากับยี่สิบสี่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนคงพอจะเข้าใจ